ในตลาดทองคำและตลาด Forex เงินยูโรและดอลลาร์นะครับ ปัจจุบันวันนี้ผมก็มีการเปิดสอนนะครับ ราคาอยู่ สามหมื่น บาทนะครับ เป็นสูตรถอดเทรนนะครับ เป็นสูตรถอดเทรนรายสัปดาห์เลยนะครับ รายสัปดาห์เราสามารถที่จะถอดเทรนออกมาได้เลยนะครับ ว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยในสัปดาห์ที่เราจะเล่นต่อไปเนี่ย <coughs> ภาพรวมโครงสร้างออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เราสามารถถอดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ภาพรายวันเราก็สามารถถอดมาได้นะครับ พอเราถอดภาพรวมของสัปดาห์ได้ เราจะวางแผนเล่นทำกำไรเป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะครับ และเราถอดมาเป็นรายวัน เราก็สามารถวางแผนเล่นทำกำไรเป็นรายวันก็ได้นะครับ ในแผนผังของรายสัปดาห์ รายวัน เรายังสามารถถอดละเอียดออกมาเป็นรายชั่วโมงได้นะครับ เป็นทุกๆชั่วโมงทุกๆชั่วโมงได้นะครับ อยู่ในหลักสูตรสอนกันอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ก็สอนเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะครับ สูตรนี้ผมรับประกันเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกูรูหรือเป็นอะไรต่างๆ ไม่มีทางมีครับผม เพราะว่าผมสอนเป็นการส่วนตัว แล้วก็เป็นสูตรลับที่ผมได้เก็บเอาไว้ สอนให้กับท่านที่สนใจ สอนให้กับลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหากันจริงๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะนำภาพมาให้ทุกท่านชมนะครับ ว่าภาพเป็นรายสัปดาห์เป็นไง แล้วก็ภาพรายชั่วโมงมันเป็นยังไงนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ ถือว่าสุดยอดครับ มาเรียนใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ สาม ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงแรกจะสอนท่านถอดสูตรรายสัปดาห์นะครับ ชั่วโมงที่สองถอดสูตรรายวัน ชั่วโมงที่สามถอดสูตรรายชั่วโมงนะครับ ก็สามชั่วโมงเท่านั้นครับนะครับ จะแบ่งเรียนวันละชั่วโมง หรือสัปดาห์ละชั่วโมง หรือจะเรียนทีเดียวสามชั่วโมง ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ท่าน สูตรตัวนี้สามารถเรียนได้ภายในสามชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาท ถือเป็นสุดยอดสูตรลับนะครับ ในตลาดทองคำและ Forex นะครับ ท่านมาเรียนกันเถอะครับนะครับ เอาไว้ใช้ทำเงินทุกสัปดาห์ ทุกวัน ทุกชั่วโมง ตลอดชีวิตนะครับ งานสัมมนา งานอีวงอีเวนต์ งานอะไรต่างๆ ที่น้องๆเขาเพิ่งเข้ามาสู่วงการใหม่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถจะถอดสูตรตัวนี้ได้หรอกครับนะครับ ผมอยู่ตรงนี้มา สิบเก้า ปีเต็มในวงการตลาดหุ้นนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก ไลน์ นะครับ สาม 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 Kingdom ครับ